คำพูดที่ทำให้ผู้หญิงเสียวขึ้น10เท่า แต่ผู้ชายไม่พูด มีคนเคยบอกว่าคำพูดดีๆทำให้ผู้หญิงใจละลาย แต่ในห้องนอนคำพูดที่ดีอาจทำให้เธอเสียวขึ้น10เท่า วันนี้จะมาแฉคำพูดเด็ดๆที่ผู้หญิงอยากได้ยิน แต่ผู้ชายไม่พูด ฟังแล้วคุณอาจจะเป็นคนโปรดบนเตียงก็ได้ 1. เธอเซ็กซี่มากเลย รู้ไหม พูดเบาๆข้างหู แค่คำนี้ก็ไฟติดแล้ว 2. บอกหน่อยสิว่า เธออยากให้ฉันทำตรงไหน ฟังดูสุภาพ แต่เซ็กซี่มาก เพราะผู้หญิงฟังแล้วจะรู้สึกเลยว่าตัวเองมีส่วนร่วม 3. เธอทำให้ฉันหยุดไม่ได้ ประโยคนี้เหมือนน้ำมันราดบนกองไฟ ฟังแล้วยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกเร้าใจ 4. ฉันอยากให้เธอเสร็จก่อน ผู้หญิงจะรู้สึกว่าคุณช่างใส่ใจจริงๆ ฟังแล้วจะยิ่งรู้สึกคล้อยตามเต็มที่ 5. ร้องออกมาเลย ฉันชอบฟังเสียงเธอ คำนี้ช่วยปลดล็อกความอายในใจให้ผู้หญิงเป็นอย่างดี ผู้หญิงจะกล้าปลดปล่อยความจริงในใจของตัวเองได้มากขึ้น 6. อย่าหยุดนะ มันดีมาก ชอบ ใช้ตอนที่คุณถูกกระทำหรือเป็นฝ่ายรับ แบบนี้ใช่เลย ใช่ 7. เธอทำให้ฉันคลั่งไปหมดแล้ว ใครได้ยินแบบนี้จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่สุดของอีกคน แล้วมันจะยิ่งทำให้กล้า ทำให้ร้อนแรงขึ้น 8. ฉันชอบเวลาที่เธอ ตรงนี้ต้องระบุ เช่น เวลาที่เธอส่ายเอว เวลาที่เธอถูไถ เอาตรงนั้นมาถูตรงนี้ ฉันชอบ ฉันฟิน ใช่ ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเธอดีจริง เพราะคุณได้พูดเจาะจง 9. มองตาฉันหน่อยสิ มันเป็นการพูดดึงจิตดึงอารมณ์ ในตามันบอกความรู้สึก ว่าในใจของอีกฝ่ายหนึ่งกำลังรู้สึกยังไง In love รักนะ 10. เธอคือที่สุดของฉัน ทำให้ผู้หญิงรู้สึกพิเศษ ฉันเป็นคนพิเศษกว่าคนที่คุณเคยผ่านมา จบดีมันก็มีรอบต่อไป จะเห็นได้ว่าคำพูดง่ายๆ ถ้าใช้ถูกจังหวะ มันทำให้เกิดเซ็ก จากฟินธรรมดา เป็นฟินขั้นเทพ ใครมีแฟนลองเซฟคลิปนี้เก็บเอาไว้ เอาไว้ใช้กับแฟน feel ร้อนแรงจะเกิดขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเอาไว้ จะมีสาระแซ่บๆแบบนี้มาเสิร์ฟกันทุกสัปดาห์ รับรองไม่ผิดหวัง